การค้าการขายก็แย่อะเจ้า มันมีคนมาแอวอ่ะ บางวันขายก็ได้บางวันขายก็ไม่ได้อ่ะเจ้า ถ้าร้านเปิดคงจะดีขึ้นอ่ะเจ้าจะมีคนมาแอวเนาะคนมาแอวก็จะมาซื้อของเขาเตยเอะเจ้า
เราประสานไปทางหน่วยทหารฝั่งพม่าให้มาของเราไม่ต้องรับ
ครับ เรื่องการประชาสัมพันธ์ที่ว่าเรื่องแรงงานให้มีการรับรู้กับของคนเมียนมาครับเกี่ยวกับการข้ามแดนการส่งเอกสารในการประสานนะครับ
ในส่วนของผมเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตที่บกก็คือ ยังคงขอ COE เหมือนเดิม COE สลิรักษาซึ่งของเรา ในด่านชายแดนเนี่ยมันเป็นพอร์ตที่เป็นแบบเดินทางเข้าไปอยู่ตามกำหนดระยะเวลา
อย่างท่านผู้กำกับ ได้นำเรียนนะคะว่าโครงสร้างของสะพานอยู่แคบค่ะ เราด่านควบคุมโรคจะต้องตรวจคัดกรองอาการทางเดินหายใจและวัดไข้ผู้เดินทางนะคะอย่างที่ทราบก็คือแดดร้อนมากค่ะเข้ามาผ่านเทอร์โมสแกนแต่ที่ 37.3 นะคะ มันเครื่องมันร้องแน่ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่เคยขอหลายๆเวทีคือขอหลังคาค่ะ นะคะกันแดดให้เขานะคะไม่งั้น มันจะมีเกณฑ์อยู่ว่าถ้าอุณหภูมิขึ้นก็ต้องพัก10 นาทีนะคะให้อุณหภูมิลงแต่เราไม่มีพื้นที่ให้เขานะคะ
วันนี้เรามาประชุมกัน และผมดูในคำสั่งเนี่ย